คลิปนี้เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพามาดูผู้พิการทางสายตาคนหนึ่งในพื้นที่ชายแดนใต้ผมอยากรู้ว่าเมื่อเขาสูญเสียการมองเห็นเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงเขาติดต่อกับเพื่อนยังไงเขาจะไปไหนมาไหนยังไง
อุ้ย ชนประตู
เขาหาเลี้ยงตัวเองได้ไหมและในแต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไรคลิปนี้ผมจะพามาใกล้ชิดกับผู้พิการทางสายตาที่ไม่ธรรมดาคนนี้เลย ดีใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งที่ผมกลับมาที่อำเภอรามันยะลานะพอดีว่าผมมีธุระแถวนี้พอดีแล้วมีคนที่ผมรู้จักบอกว่าเฮ้ยจะมีพี่คนตาบอดคนหนึ่งที่เขามีความสามารถเยอะมากๆลองลองจินตนาการนะผมเล่นดนตรีได้คุยภาษาเป็ดได้ ไอ้นี่ผมน่าสนใจยังไงอะแค่ป้าป้าอย่างเงี้ยผมก็พูดได้แต่เขาบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นโอเคหรือพิมพ์แป้นพิมพ์ได้แล้วก็เดินทางไปทั่วประเทศได้ก็เหมือนกันไอ้นี่คือผมงงและที่สำคัญที่สุดไฮไลท์ของวันนี้เลยเขาสามารถนวดเพิ่มพลังน้องชายของผู้ชายผมขึ้นชื่อเรื่องฟิตปังอยู่แล้วในปัตตานีนี่ผมเบอร์หนึ่งเรื่องฟิตปังแต่ผมจะดูว่าเขาสามารถทำอะไรกับมันได้อีกไปดูกัน <laughs> มาแม่กู แน่นอนว่าเขาไม่เห็นว่าผมอยู่ที่ไหน ใกล้ๆผมจะพิมพ์นะ ขอจองคิวนวด ผมส่งข้อความไปแล้ว เขาพิมพ์ว่าโอเค สลามอะลัยกุม เซฮะเบนัน
เยอะทำดีแล้ว
ซาเล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือแล้วเบนันรู้ได้ไงว่ามันคือว่าผมส่งข้อความอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจะลองพิมพ์อีกครั้งนะฮะ
ครับ
ต้นตาแป้นพิมพ์ตัวเลขลบสระอืสระอสระแอ
อ๋อคือผมเข้าใจแล้วคือแป้นพิมพ์ของแบนันเนี่ยกับของพวกเราเนี่ย
ส่งได้ อืม ครับ
คนละแป้นพิมพ์กันสไตล์คนละแบบของเขาถ้ากดหน้าจอปุ๊บเขาจะบอกเออโอเคอันนี้สระเออันนี้แม่อากาศจนกว่าจะสระโอกดกดจนจะจนกว่าจะออ่างสระเอคอควายพอครบปุ๊บโอเคเขาก็ทวนให้ก็กด
ใช่ใช่ใช่ อืม ต้องต้อง
enter โอเคเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตแบนันใส่ไมค์ที่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าเสียงแบนันจะได้ชัดเจนโอเค
<laughs>
คือตอนนี้ผมผมตกใจโอเคอย่างแรกแล้วความสามารถแรกแล้วจริงๆแบนันเป็นผู้พิการทางสายตาตั้งแต่กำเนิดเขาต้องอยู่กับความมืดมิดมาโดยตลอดแต่ความบกพร่องเนี่ยนะไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้สิ้นหวังเลยเขาสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์โลกคนอื่นๆได้โดยน่าอัศจรรย์จริงๆผมก็อยากจะถามทุกสุขดิบสบายดีไหมแต่ว่าพอมาปุ๊บมันตกใจจนผมต้องถามเลยว่าเฮ้ย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
พิมพ์ได้ไงได้ยินได้ไงโอเคแล้วเห็นผมได้ข่าวว่าแม่นายคุยภาษาเป็ดได้ยังไงอะคุยแบบไหน
ที่ที่สวัสดีก่อนนะ
ครับ สวัสดี อ๋อ ผมเข้าใจผมนึกว่าคุยกับเป็ดคือคุยภาษาคนแต่ทำเสียงเป็ด
ครับ ครับผม
ถ้าถ้าไม่คุยกับเป็ดได้ไหมครับมันตอบกลับ
เป็ดไม่มีแถวๆนี้นะฮะจะคุยไม่ได้นะครับ
อ๋อ เออ
อ่า อะไรเงี้ยเนี่ยความหมายก็คือเป็ดน่าจะหิวหิวหิวอาหารเลยมั้ง
หิวอาหารฮะไอ้นี่คือเป็ดหิวอาหารเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือผม
ฮะ ครับ
<laughs> ผมจะจูนจูนจูนสมองผมแป๊บนึง
อือฮึ
อ่าแล้วถ้าเป็ดมันจะผสมพันธุ์ทำยังไงครับเดี๋ยวตัวผู้จะหาตัวเมียมันจะร้องแบบไหน
อ่า ถ้าถ้าถ้าแมวนั้นมันจะโอเคดีกว่านะครับถ้าแต่
ถ้าแมว
อ่าแมว
อ่าแมวเปลี่ยนเป็นแมวอ่ะ โอ้ อ๋อแล้วถ้าตัวเมียบอกไม่เอาไม่เอา
อ่า
<laughs> แล้วถ้ามันบอกว่าเอาอ่ะ โอ้ โหดูคือเบนเป็นคนดังมากดูมีเด็กมาเต็มเลย ดูอันนี้คือมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับเนี่ยเพื่อมาดูตรงนี้
<laughs> อาชีพหลักของผมในนี้นวดแพทย์แผนไทยนวดแผนโบราณ
แก้เมื่อยหรือว่านวดนวดประเภทไหนครับ
นวดแก้เมื่อยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ทุกอย่างนะครับ
อ่าได้ทุกอย่างแต่ได้ข่าวว่าขึ้นชื่อในเรื่องเพิ่มพลังผู้ชาย
อ๋อต้องทำให้ดูโอเค
โอเคให้แบนันพิสูจน์ด้วยการทำให้ผมดูเลย
ต้องต้องเขาไปไปปูไปปูเบาะก่อนร้อนเลยนะ
อ๋อ
ร้อนหน่อยร้อนหน่อย
ป้าป้าเบนนันเบนนันรู้ได้ไงว่าพัดลมนี่หรือว่าความเคยชินก็เอามือไปค้ำค้ำชี้
ช่วงนี้อากาศร้อน ก็อ๋ออันนี้ความเคยชินอยู่แล้วอันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านอยู่แล้วครับเป็นเป็นที่อยู่อาศัยของผมแล้วนะฮะ
อ๋อ ขณะที่แบนันกำลังเตรียมเบาะให้ผมเนี่ยนะใจผมก็เริ่มสั่นๆตื่นเต้นเออคือผมก็กังวลนะว่าเขาจะนวดยังไงมันจะได้ผลจริงๆไหม
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากเขาจะนวดใช้ใช้เตียงนะครับแต่ว่าผมผมไม่ใช่เตียงนะครับ
อ๋อทำไมอะครับ
มีเหตุผลเพราะว่าไม่มีเตียงครับ
อ๋อโอเคชัดเจนเลยอันนี้คือต้องบอกก่อนไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากช่วยพี่เขานะผมอยากจะดูว่า
เออ
มันเป็นยังไงทำไมพี่เขาถึงสามารถทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเอง
เอ้ยโทษ พาปลอกหมอนอยู่ไหนวะ
จริงๆไม่ต้องมีปลอกหมอนก็ได้แต่ว่าปกตินะเนี่ยเวลาคนมานวดเขาจะมีปลอกหมอนนั้นให้แต่ผมนี่สบายสบาย
ใช่ อ่าใช่ใช่
คือคือผมต้องบอกแบนันก่อนผมไม่รู้ว่าแบนันไหวหรือเปล่าผมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความฟิตปัง
เหรอ
ผมกลัวแบนันจะเจ็บมือหรือเปล่าครับ
อันนี้อันนี้อันนี้นวดจริงหรือว่าทำละครนี่
<laughs> ยังไม่รู้จักโนนหนึ่งปัตตานี ผมต้องนอนคว่ำหรือว่าไง
นอนนอน นอนหงายก่อนนะฮะ
อ่าโอเคผมนอนหงายก่อน
นอนหงาย อ่านอนหงายอ่าพับขากางเกง อันนี้อันนี้เราเราเราทาน้ำมันนะทาน้ำมัน
อืม
นะครับนวดฝ่าเท้าเนี่ยแพทย์แผนจีนที่สำคัญก็คือ มันจะแก้ของของผู้ชายเราด้วย มันจะอยู่ที่เส้นตะโพกนี้แหละ ตรงนั้นแหละ
อ๋อไม่ใช่นวดตรงนั้นเลยเหรอดีเองมันมีเจ็บมือบ้างไง
มีที่ส้นเท้าด้วย
คือตอนนี้กำลังนวดนวดเพื่อไอ้นั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ โอ้ โห เรารู้ได้ไงครับว่ามันสามารถช่วยตรงนั้นได้
ก็คือผมไปเรียน
อืมนวดภาษาเป็ดนี่ยังไงครับนวดภาษาเป็ด
โอ้นวดภาษาเป็ดก็คือ นวดภาษาไก่ก็
ที่ฝ่าเท้าของเราเนี่ยนะเป็นส่วนรวมเส้นของเส้นประสาททั่วร่างกายเลยแน่นอนว่าต้องมีสักเส้นที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตที่ส่วนนั้นว่ากันว่าผู้คนที่มานวดกับแบรนด์นั้นแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยฟิตปังกันทุกคน
ตรงนี้จะมีกระเพาะอาหารไส้ติ่งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่หัวใจจะอยู่ทางซ้ายขาซ้ายแหละ
เรื่องพิมพ์เราได้พิสูจน์แล้วว่าพี่เขาพิมพ์ยังไงเรื่องคุยกับเป็ด <laughs> ได้ได้สามเรื่องนวดเรื่องนวดสามเนี่ยแน่นอนนวดผมรู้สึกสบายมากแต่มันส่งพลังไปยังน้องชายไหมไอ้นี่เดี๋ยวผมก็ต้องพิสูจน์ของผมเองนะ <laughs> แล้วก็ของสี่เล่นดนตรีได้แน่นอนว่าบางอุปกรณ์เราไม่พร้อมแต่ว่าเรามีกลองอยู่จะไปดูว่า พี่เขาตีกลองยังไง และร้องเพลงเสกโลโซไปด้วย
ขออนุญาตไปล้างมือก่อนครับ อุ้ย
อะไร
ชนประตู
และอยากรู้ว่าไอ้เครื่องลำโพงนี่คืออะไรเดี๋ยวผมขอถามก่อนไอ้ลำโพงนี่คืออะไรครับ
อ๋อลำลำโพงนี่เหรอลำโพงที่ว่าผมฟังเพลงอยู่ประจำนะครับ
อาโดช่วยเปิดสักนิดได้ไหมครับขอเป็นเพลงที่ชอบที่สุด
ชอบชอบหลายสไตล์ครับเพลงไทยสตริง
โอเค งั้นขอเลือกเพลงที่ชอบที่สุดช่วยเปิดหน่อยได้ไหมครับที่ชอบที่สุด
เล่น เสร็จสิ้นปุ่ม
โอ้โหไอ้นี่คือเสียงของพี่เขาเองเลยเสียงใช่ไหมแม่เสียงของเขาไหมโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูว่าพี่เขาตีกลองยังไงโอเคเนี่ยโอ้โหมีความสามารถเยอะมากร้องเพลงก็ได้อีก
เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อน เดี๋ยวน้องไก่เข้ามา
อ๋อ
โอ้มีเลี้ยงเด็กด้วย
อืม
เลี้ยงไก่
น้องไก่
เขาเขาช่วยพูดภาษาไก่ให้ไก่ตามเรามาได้ไหมนั่นไก่อยู่ตรงไหน
ฮะ
เรียกไก่
ดูดูไก่ มาจริง
ฮะไว้
ทำไมมันหันตูดมา
มา
อันนี้พวกเด็กที่หนีหนีโรงเรียนมา
จำหน้าไว้
ไม่ไปโรงเรียนจำหน้านะครับคุณครู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนนี้ไม่ไปโรงเรียน
เฮ้ยจะไทยหมดเหรอ
ตู้
เอาไฟเข้าหน่อย
เอออันนี้คือห้องยังไม่เสร็จ
ไม่ได้ไม่ได้ตีมานานแล้วกองเนี่ย
ลิขสิทธิ์คือต้องเข้าใจนะครับคือพี่เขาไม่เล่นเล่นนานมากตอนนี้พอกลับได้ได้กลับมาเล่นใหม่เขาก็ต้องจัดก่อนโอเคมาอยู่ตรงนี้นะตำแหน่ง
ที่ไม่สิทธิ์ ถูก ถูกต้อง
อ่าความเคยชิน
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
แล้วแล้วแล้วฝึกยังไงไม่มีใครสอนก็คือลองตีมั่วๆเองอย่างนี้ครับหรือว่า
ใช่ ครับผมใช่ครับ
อ๋อแล้วมันก็ได้ของมันเอง นะดนตรีมันคือศิลปะมันโฟลว์
<laughs> ใช่ ไม่เอา จะขอ เอาอะไร
เวลาเวลาโอ้ไม่ไม่ไม่
ไอ้ ชาวอิดไปไหน
โดนแกล้งแล้ว กลับปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กมีอะไรจะพูดอ่ะ
Bukan kita malah dengan cik.
Bukan kita malas.
Apa?
Didik ya.
Tidak dah dah nak pergi sekolah.
Ha.
Ha?
Mana?
Bapak pergi sekolah buat benar?
Otak tak ada.
Kok bodoh?
Oh, pergi sekolah tu buat bodoh sebab dia kena pergi ngaji.
Ha.
Ha?
Ha.
Hak ni cerdik dah, dah nak pergi ngaji dah.
Ha.
Oh, ho, oh, ya ya. Oh, oh.
Iya.
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ทุกอย่างเสร็จภารกิจกำลังจะส่งพี่เขากลับพี่เขามีความสามารถหลายอย่างมากแต่ว่าหลักๆในชีวิตประจำวันเลยก็คือคนจะมาให้นวดถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับผมแต่
ปกติเขาให้เท่าไหร่ครับถ้าต่อชั่วโมงราคา
ร้อยหนึ่งหนึ่งชั่วโมงครับร้อยหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
อ๋อร้อยหนึ่งหนึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงละร้อย
ครับผม ครับผมชั่วโมงหนึ่งร้อย
ตกชั่วโมงละร้อยโอ้โห
ครับผม
เผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะมานวดขอทิ้งเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ของผมก็คือศูนย์แปดเจ็ด สองเก้าหกเก้าสี่หนึ่งแปด
โอเคแล้วเมื่อกี้เราชุดนวดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณกี่บาทหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
โอเคไหนขอแบงค์ร้อยหน่อย
ครับผม
นี่ครับแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยเหรอครับ ใช่เหรอแบงค์ร้อยครับอันนี้ไม่ใช่แบงค์ยี่สิบเลยครับผม
ปกติจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือแบงค์อะไรคือดูที่ขนาดเหรอครับ
อ่า อ่า ใช่ใช่ของอ่าใช้ขนาดความยาวนะครับ
โอเคงั้นเขาช่วยเลือกสามใบนี้แล้วก็ช่วยเดาหน่อยได้ครับว่าสามใบนี้คือแบงค์อะไรบ้าง
อันนี้ยี่สิบ
อ่าโอเคยี่สิบ
ยี่สิบเอาไปเลยยี่สิบร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ่าโอเค
เออ แล้วก็อันนี้ห้าร้อย
อ่าโอเคแล้วให้เลือกให้เลือกสามอย่างนี้จะเอาอันไหนครับให้เลือกให้เลือก
อันไหนได้เอาอันนั้นเลย
หยิบอันไหนได้ได้ใบ
อะไร หยิบอันนี้เลย
โอเค นอกจากความสามารถที่เราได้เห็นในวันนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เราไม่ได้ดูอย่างเช่นการแต่งเพลงทำดนตรีได้การตีกลองรำมนาที่เป็นศิลปะการแสดงของคนสามจังหวัดและอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวอีกหลายอย่างเลยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราขอจบเพียงแค่นี้ทั้งหมดที่ผมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจพี่เขาที่สุดก็คือการตีกลองส่วนไอ้นวดพลังน้องชายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทดสอบก่อนเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบว่ามันมันยังไงเดี๋ยวผมอยากจะให้พี่เขาฝากอะไรอีกสักนิดหนึ่งแน่นอนเราทิ้งช่องทางติดต่อแล้ว
ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆถึงแม้ว่าเราจะพพิการนะครับแต่ขอให้เราอย่าท้อนะครับให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
คำว่าแค่สู้ๆเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่ายอมแพ้เราเราสู้เมื่อเราสู้แน่นอนมันมีโอกาสมากมายที่จะเข้ามาหาเราคลิปหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ไหนอีกในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมคิดถึงเขาผมจะกลับมาอีกแต่ผมขอไปพิสูจน์ก่อนว่าน้องชายผมพลังมันขึ้นแค่ไหนแล้วใครสนใจมานวดได้เลยเจอกันใหม่ครับบัม